วิธีการตั้งค่าตัวหนังสือให้มีขอบสีดำชื่อแอปต่างๆ บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้นะคะ เพื่อทำให้การมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โดยปกติหน้าจอโฮมโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ชื่อแอปต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวแบบนี้นะคะ ใครที่มองตัวหนังสือชื่อแอปต่างๆ ไม่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้มีวิธีใหม่มาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าตั้งค่ายังไง ตั้งค่าตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung เราทำการเลื่อนหน้าจอลงมาแบบนี้นะคะ ลากลงมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะเข้ามาแล้วนะคะ เจอตัวหนังสือตัวทีแบบนี้นะคะ ก็ให้เราทำการแตะเข้าไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครนะคะเข้ามาแล้วนะคะ ไม่เจอตัวหนังสือตัวทีนะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่รูปดินสอมุมบนแตะเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่คำว่าแก้ไขได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราเลื่อนแถบตรงนี้นะคะ หาตัวทีนะคะ เมื่อเราเจอแล้วให้แตะเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะไปที่คำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ แตะไปที่คำว่าเสร็จสิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนหน้าจอลงมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการให้ตัวหนังสือมีขอบสีดำนะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าตัวทีตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อแอปต่างๆนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือขอบสีดำขึ้นแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือชื่อแอปต่างๆนะคะ ก็จะมองชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการตั้งค่านี้ง่าย ๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ